มาดิ
ประมาณเก้าสิบห้าได้ไหม
ลิ้นไว้ ตรงนี้เหรอ
ประมาณเก้าสิบห้าแกดูดิ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าบวกนี่เลยสามร้อย
บ้าว่าใครวัดแบบนี้เนี่ย
สามร้อยก็
โอ้โห
ก็วัดอย่างนี้นะ
เอาเก้าสิบห้าแล้วเก้าสิบห้ารวมไม่ใช่
สามร้อยเก้าสิบห้าไม่เหรอ
แล้วทำไมไม่วัดลงมาก่อนเราก็ค่อยวัดฝั่งนี้ไปนู่นน่ะ
ไม่หาตรงกลางตรงนี้ให้ได้ก่อน ตรงกลางเพราะว่ากราฟจะผ่า
ก็หารออกดิ
มันมันมี
สามร้อยเก้าสิบห้า
เท่าไหร่นะ
จุดก็คือลอย
ถ้าเอาเดี๋ยวมาปอกเมื่อกี้นี้มันก็มีจุดใช่ปะ
มี
อันนี้ก็มีจุดใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่นะสามร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบหกจุด
สามร้อยเก้าสิบห้าแต่เมื่อกี้สี่ร้อยสิบสาม เอาประมาณเอาเว้ย มันเอาขนาดไหนแค่นี้ใช่ปะ
เธอเธอเธอรู้จักสายวัดเราดิเราไม่วัด
นี่
วัดตรงมาก
มันเบี้ยวมาก
ใช่ไหมอุด
พารดี เมื่อกี้ที่วัดลงมาครับ อันนี้คือแกนอะไรครับเนี่ย
แกน y ครับ
วายค่ะ
แกน y นะ โอเค แล้วก็เช็คแกน x ด้วยนะครับ
แกน y ได้แล้ว
ได้เท่าไหร่
เนี่ย y อ่ะ
แกน x เท่าไหร่
อันนี้ y หนึ่ง อันนี้ y สอง
x หนึ่งอ่ะ
x หนึ่งกับ x สองหาไม่ได้
ครับ แล้วเดลต้า x ได้เท่าไหร่ล่ะครับ ที่วัดมาได้เท่าไหร่เอ่ย แกน x
ร้อยสามร้อยเก้าสิบห้า
เออเออเดี๋ยวลองไปดูอีกทีนะครับ อ่า มั่นใจยัง มั่นใจยังได้ข้อมูลครบยังครับ
สามร้อยเก้าสิบ
ไปเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นข้างบนนู้น